สวัสดียามเช้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อากาศยามเช้าดีมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ เห็นงัวไหมคะทุกคน งัวนอนอยู่โน่นค่ะ เราไปแวะชมห่านกันนะคะ ยามเช้าๆดอกไม้ต้นนี้ออกสวยละ โอ้ สวยจังเลย บ้านปิดตะวัน <laughs> ตะวันอยู่เตี้ยกว่าบ้าน สวัสดียามเช้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ยามสายที่บ้านเราเนาะค่ะ วันศุกร์แล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็ได้หยุดนะคะ หยุด3 วันค่ะ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ ก็จะไม่ได้ชมบรรยากาศยามเช้า3 วันนะคะ ถนนโล่งมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello beautiful <laughs> Thank you. Thank you so much. บ้านหลังนี้สร้างเร็วมาก ดูค่ะ สองหลังติดกัน ข้างหลังด้วย ลมพัด เห็นแท็กซี่คิดว่ารถตำรวจ <laughs> นี่เราไปทางทะเลนี่จะไม่ ลมจะไม่แรงมากเหรอคะทุกคน ท้องฟ้าสวยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ยามเช้า ใช้ความสามารถปั่นจักรยาน <laughs> จับมือเดียว ชินแล้วค่ะ วันนี้คงเลิกปกติค่ะทุกคน บ่ายโมงครึ่ง มองดูแล้ว งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ อยากมีรถแต่ก็ ขับไม่เป็นค่ะทุกคน มองหาหมาจิ้งจอก โอ้ แสงตะวันอยู่โน่นค่ะ สวยจัง วันนี้เขาบอกว่าตอนบ่ายฝนตก ลงจากบ้านลืมเอาเสื้อกันฝนมาค่ะทุกคน เราก็แวะไปทางทะเลอีกนะคะ มาทางนี้ลมจะแรงอ่ะทุกคน เห็นไหมคะ ถ้ามาทางนี้ลมจะแรง หันไปทางนี้ค่ะ ไม่ให้เข้ากล้อง ฝูงลูกห่านอยู่นี่เองค่ะ ลมแรง หงส์ก็อยู่ทางโน้น โอ้สวย สวยค่ะทุกคน So beautiful.
สวยมาก เลยนะคะทุกคน แรง ตอนบ่ายฝนตก ว้าว Good morning ตัวเล็ก ดูค่ะเต็มน้ำ เยอะมาก นี่ลูกนกนะคะเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลมแรงเขาลงไปอยู่น้ำ น้ำขึ้นนะคะเนี่ย <laughs> โทษค่ะพี่ พี่เพื่อนๆขอโทษค่ะ จามเนาะ เหมือนจะเป็นหวัดค่ะทุกคน โดนฝนโดนลมเนาะ สวยงามมากๆ ไปกินหญ้าข้างบนโน่นค่ะ ดอกไม้ก็สวย ตะวันก็สวย ธรรมชาติค่ะทุกคน เจอกันตอนบ่ายที่นี่นะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าฝนตกก็ ไม่ได้ จอดถ่ายค่ะ ถนนโล่งถนนเงียบเลยค่ะวันนี้ ดูค่ะ ถ้าไม่มีรถ เพราะว่าเขาหยุดกันทั้งเมื่อวานนี้นะคะ คนก็มาวิ่ง คนเขาหยุดกันทั้งเมื่อวานนี้แล้วค่ะทุกคน แต่ของเราไม่หยุด โอ้ดูแสงตะวันค่ะ มานิดาสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ บ้านเราก็สาย 11 โมงกว่าเนาะบ้านเรา ไปทำงานค่ะไปทำงาน ไปทำงานค่ะ ตั้งตี 5ตอนนี้ตี 5:11 นาทีค่ะ แสงทองส่องฟ้า สวยงาม มะพร้าวที่สวนเหรอคะ เยอะมากเลย โอ้ตรงนี้จ้า สวย เห็นนับขึ้นรถอยู่ ตอนนี้มะพร้าวลูกไม่ตก30 บาทไปแล้วเหรอคะ เมื่อก่อน3 ลูก3 ลูก 10ยังไม่ค่อยมีคนอยากจะซื้อเลยมะพร้าว สุดยอดเลยค่ะ หมันหมาน หมันหมาน เฮงเฮงรวยๆค่ะ มีที่มีสวนก็ ปลูกผักเก็บผักขายไม่เดือดร้อนค่ะ อยู่บ้านเรานะ หน้าสวน10 บาท โอ้10 บาทก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ ไม่อยากขึ้นเนินนี้ เราไปเข้าเนิน เข้าตรงไฟแยกไม่ต้องจูง เงียบไหมคะทุกคน ที่ทำงาน ถึงแล้ว ถึงโดยสวัสดิ์โอ้นกมากินอะไรกัน ถึงโดยสวัสดิภาพค่ะ ปีที่แล้ว เดือนนี้ได้ 34 ป๊าด ไม่ไหวน้ำมูกไหลค่ะทุกคน อีก 14 นาที ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณมานิดา ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. Thank you for support my channel. Thank you a lot. Take care and have a good day. ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันตอนบ่ายนะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย